วันนี้ได้ของแปลกครับ เป็นนก อะไรก็ไม่รู้ครับ คางมีจุดขาวๆที่หัวก็มีครับ ได้มาสดๆครับ ประมาณเที่ยงวันวันนี้ครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ ตัวหน้านะครับข้างบนนะครับ นี่นะครับได้ได้มาใหม่ๆครับ นี่ออกด่างจุดๆครับ สวยครับลายสวยครับ ตัวข้างล่างนั้น นกได้ประมาณสักหนึ่งเดือนครับ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับ ตัวได้ใหม่ๆก็เสียงกลางไปหาใหญ่เช่นกันครับ
โค้งเป็น
สวยครับ
ชอบดีแหละ
ตรงหน้าครับ ด้านขวาจะชัดเจนกว่านะครับ ด้านขวาครับมีลายจุดๆครับ ต่อต้นไม้ได้ครับ ครับ นกป่านะครับ ไม่ใช่นกลูกเพาะนะครับ นกป่าได้มาใหม่ๆสดๆ นกตัวผู้ทั้งสองตัวครับ ลาย แต้มหลายจุดเหมือนกันครับ ด้านขวาชัดเจนแล้วครับ ด้านขวาชัดเจนครับ ตรงคางก็มีครับ ตรงหัวก็มีครับ ตัวนี้ทำเครื่องหมายไว้ครับ เสียงดีเสียงเพราะ เสียงกลางไปหาใหญ่ทั้งสองตัวครับ ตัวนี้ได้ใหม่ออกขาวๆนะครับ
นี่นะ เนี่ย
โดดรอบแรก พลาดนะครับ
นี่ถึงไหนเนี่ย
ตรงคางตรงนี้
ถึงที่ไหนมี
ขึ้นพเนียดใหม่พเนียดลั่น
มองถึงน่ะ
แต่ไม่ได้ตัว ขึ้นอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ไม่พลาดครับ มีหลายจุดกับแต้มจุดครับ
ได้หนึ่ง นี่ของ
ใต้คางและตังคิ้วครับ ขาวขาวออกขาวขาวหน่อยครับ หลายจุดเหมือนกันครับ นกใหม่ ได้สดๆเลยครับวันนี้
ตู้เด้อใหม่เพื่อมาเอาปูนเหรอ
นี่ครับนี่ครับใต้คางก็มีครับ เยอะครับ
ไม่ดี
ยากครับนกแบบนี้ นานๆเจอทีนึง เจอจุดแต้มขาวไม่เยอะ แต่ตัวนี้เยอะครับ ตัวนี้เยอะครับ ตัวนี้เยอะครับ
อะไร
เยอะครับ นี่ครับ เยอะครับ
ตรงนี้ เอามันไป
สวยครับ ทั้งสองตัว
ฟันน้อยให้มันนักเก็บไว้บ้างของ เอาขาเข้าตามผมได้นะละ
นี่ครับ
เอาไปบอกไว้ที่แมวตามผม แต่เดี๋ยวพี่แม่ผมได้กินไอ้หมดอะไม่รู้ที่ไหนมาของผม
ตัวได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับนกใหม่ทั้งสองตัว
เรา แต่มาแม่นี่วันเสาร์
แยกขังไว้ครับตอนนี้สองตัวนี้แยกขังไว้ครับ
จะจัดชุดใหญ่ ไม่หนีอะไรอันนั้นแบบนี้ลูกบอลใส่มา
ทำเครื่องหมายไว้
พวกตีตั้งแต่ตีแล้ว แต่ชุดใหญ่
นี่ครับ
แต่มาคุณหมอมาก่อนป่ะ
นี่ก็เป็นนกเฉลยครับนกได้ใหม่
นั่นแม่ก็ได้เนี่ย
ส่วนนี้เป็นนกนกเฉลยครับขังรวม
มันมีที่
ขังรวมหลายตัวครับ นกคัดเสียงไว้ครับ หลายตัวครับ นกเฉลยครับ
ไปที่บุญแฟน
นกเฉลยครับ นกคัดไปแล้วครับชุดนี้
เรา ลุงเราลุงเรา
นกคัดไปแล้วครับ หลายตัวครับ
แล้วเนาะเราลูกผู้ชายผู้ชาย เราไอ้ว่าผู้ชายเราเรา
นี่ก็เป็นนกคัดครับ ตัวนี้เปิดเสียงแล้วแล้วเป็นสองกุกเต็มครับ เสียงกลางไปหาใหญ่